สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะสวัสดีตอนเสาร์วันที่สิบแปดพี่น้องคะ มื้อนี้น้องหนูดีเพิ่นจะเทพื้นบ้านเพิ่นเด้อพี่น้องคะเดี๋ยวทางช่องจะพาไปส่องเบิ่งทะเบียนรถรถ ปูนพี่น้องคะเพื่อมีโชคมีชัยไปกับน้องเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่เป็นบรรยากาศอยู่บ้านน้องหนูดีตอนเสาร์วันที่สิบแปดพี่น้องคะเดี๋ยวทางช่องจะพาไปเบิ่งทะเบียนรถ อ่า เทปูนบ้านน้องเพิ่นพี่น้องตามแอดมาค่ะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องคะทะเบียนรถ แปดศูนย์สี่ศูนย์สองเจ็ดค่ะพี่น้องคะค่ะ เพื่อจะมีโชคมีชัยไปกับน้องหนูดีงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน กรกฎาคมหนึ่งกรกฎาคม หกห้าค่ะพี่น้องคะค่ะจังไดกามาไปเบิ่งเป็นเทพปูนอยู่บ้านน้องเพิ่นน้องกันพี่น้องคะ เพื่อมีโชคมีชัยมีดวงไปน้ำกันค่ะ บรรยากาศก็ เอ้ยดีใจกับน้องเพิ่นพี่น้องคะ น้องเพิ่นสิได้หอได้ห้องไหมละ ค่ะพี่น้องค่ะเป็นบรรยากาศอยู่บ้านน้องหนูดีเนาะค่ะ
ขอปากตาอยู่เป็นใจของทางมนุษย์ให้มีแต่มนุษย์มีแต่สิ่งดีเกิดขึ้นนำมนุษย์ปวดแข้งปวดขาปวดเนื้อปวดตัวเป็นโรคเป็นไข้ก็ขอให้หายมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นประเทศเด้อจ้ามนุษย์เอ้ยมนุษย์ปากนาสิ่งใดก็ได้สมหวังสิ่งนั้นเงินทองคำแก้วไหลมาเทมาอย่าขาดสายถือเด็กถือหวยรางวัลที่หนึ่งได้เด้อจ้า
สาธุ
สาธุ ค่ะมื้อนี้ก็เทพื้นบ้านแล้วเนาะลูกเนาะก็สิได้ใกล้สิได้ให้พี่น้องเข้ามาหาได้แล้วเนาะ
จ้า
ค่ะผู้ใดที่อยากมาเยี่ยมมายามก็มีบันนังบันเศร้าค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็ดีใจน้ำน้องเพิ่นเนาะค่ะก็ขอบคุณทุกสายท่านน้ำใจนะคะพี่น้องค่ะที่ร่วมแรงร่วมใจเนาะค่ะ เอาวันนี้ครับก็สิมาเบิ่งเทพื้นเนาะหนูเนาะ
จ้า
ค่ะเดี๋ยวบ้านนั้นสิแต่งขันขอเพื่อนบ้านฝากพี่น้องนี่เด้อ
จ้า
จ้านะคะ
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่บ้านน้องหนูดีวันที่สิบแปดตอนเช้าเด้อพี่น้องคะน้องเพิ่นกำลังจะเทพื้น ขอแสดงความดีใจกับน้องเพิ่นเนาะค่ะสิได้มีหัวมีห้องอยู่แล้วพี่น้องคะฝนบ่หัวแต่หัวแล้วค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่มาซอยน้องเพิ่นสร้างหอห้องหรือว่าสร้างบ้านล่ะค่ะพี่น้องคะ ค่ะมื้อนี้เดี๋ยวทางช่องจะขอแนวทางตัวเลข อ่าฮานอยฝากก่อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นำค่ะพี่น้องคะจังใดท่านใดเข้ามาแล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะเพื่อที่ไม่ได้พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่องแหม่มพาโชคค่ะ เกาะติดทุกสถานการณ์ที่บ้านน้องหนูดีค่ะ พี่น้องคะ พี่น้องคะ ไอ้เบิ้งทุกมุมของบ้านน้องเพิ่นค่ะพี่น้องคะ ต่อไปนี้ก็จะได้เปลี่ยนแปลงเป็นมุมบ้านสวยๆแล้วค่ะ จะเป็นบ้านน้องเพิ่นเนาะค่ะ บ้านน้องหนูดี พี่น้องคะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะมื้อนี้เดี๋ยวจะขอห้าน้อยกับน้องหนูดีฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะค่ะ จังใดกะมา เบิ่งไปนำกันว่าน้องหนูดีหรือว่าน้องสินชัยเพิ่นจะให้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องหนูดี
ค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็สิขอโชคขอหมานฝาก เอฟ ซี เนาะลูกเนาะค่ะ กับน้องสินชัยเด้อค่ะ โอ้ขันหากับเพื่อนในจักหน่อยเด้อคนนี้มื้อนี้สุกละฮุกอัน เทปูนค่ะ
โลกุณคายกุณสนุกุตกะปะยุกุสนุกุตกะปะยุกุสนุกุตกะปะยุกุสนุกุตายกุณคายกุณสนุกุณกะปะยุกุสนุกุตกะยกุณียุคารุสรุคุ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 รุยุคานุสนุกุณคายกุณสนุกุตายกุณคายกุณสนุกุณสรุคุรุคุรุยุคานุสรีคุรีคารีคุรีคารีคารียุคานุสนุกุณคายกุณสนุกุณคายายูคานุสนุคุนุสรุคุรุคุรุ ยูคานุสรีคุรีคลีคลีคลี ใจหัวงอกครับผมเอาน้ำดำมาสันนะครับ
เป็นยังไงเนาะมื้อนี้ดีใจนะมีแม่บ่เนาะมื้อนี้
เจตานุคุณตากปายิคุณสนุคุณตากปาดีอกดีใจอยู่นะครับแม่ครับผม
โอ้เพราะว่าเพิ่นสิได้อยู่ใกล้สิได้อยู่เวียงว่างใหม่แล้วเนาะ
ครับ
โอ้ดีใจน้ำเด้อ
ครับผม
ค่ะมื้อนี้ขอห้าน้อยไปกะผู้ใดโชคผู้ใดหมานกะอย่าลืมน้ำดำเด้อเพิ่นว่า
อย่าลืมนำดับสินชัยเด้
เออเพราะว่าสินชัยเพิ่นมักน้ำดำค่ะพี่น้อง
อ
มักน้ำดำค่ะ ขันปูสีสุโธเฮาเพิ่นก็มักหมากสดเด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นหมากสดผู้สดเนาะค่ะ เพิ่นว่าอยู่เวียงว่างเพิ่นกินตั้งแต่หมากแห้งว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะ
เจตานุกุตากปายิคุณสนุกุตากปาอิสรีคุรีคลีคุรีคลี
แต่ยำแต่หมากแห้งผู้แห้งว่าซั่นเพิ่นว่า เมื่อวานนี้พาไปวัดท่าเรือก็โอ้ยได้กินหมากสดดีใจว่าซั่นปู่ศรีสุโธก็ได้ค่ะพี่น้องเพิ่นว่าแซ่บหลายเมื่อวานนี้ไปกินหมากสดเนาะค่ะผู้สดหมากสดเนาะค่ะ เพิ่นไปเที่ยมอยู่ วัดพญานาคงามเนาะค่ะพี่น้องค่ะวัดภูขาวค่ะ บาง
คุณนาคปาอิสรีคุนุสรุคุนุสรุคุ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 ร
อ้าว เอาละค่ะ
อ่ะ
สาธุ
เสียงอาจจะดังในเด้อพี่น้องเอฟ
ฝากหลวงพ่อพระผู้สาว
ซีค่ะรถโมปูนเพิ่นทำงานค่ะต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสำหรับฮานอยมื้อนี้วันที่สิบแปด เดือนมิถุนาหกห้าค่ะสามตัวน้องเพิ่นให้แปดหกสี่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ฮานอยมื้อนี้วันที่สิบแปดเด้อค่ะส่วนสองตัวสามศูนย์ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบหรือว่ารอแนวทางตัวเลขฮานอยของน้องหนูดีกะ ท่านใดชื่นชอบก็จัดท่านใดขัดกะผ่านค่ะพี่น้องค่ะฮานอยวันนี้วันที่สิบแปดมิถุนายนหกห้า สามตัว แปดหกสี่สองตัวสามศูนย์เด้อพี่น้องค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะ ผู้ใดชื่นชอบก็จัดท่านใดขัดกะผ่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทางช่องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ